สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวสวยนะคะ กับรายการกินค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยู่ร้านนะคะ ร้านปลาช่อนเนาะ ก็จะมีนี่ค่ะ ส้มตำป่าค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าน่ะ อันนี้ต้มยำปลาช่อนไข่เนื้อนะคะ แล้วก็ปลาช่อนค่ะ กินกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องตัดออกออก เอาอย่างนี้แหละ พูดอะไร นี่ค่ะ หมูยอ ตำป่าหมูยอค่ะ ไม่รู้ได้ยินเสียงฉันหรือเปล่า เสียงเพลงดังกว่าเสียงฉันหรือเปล่าไม่รู้
ก็เลยสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ถ่ายคลิป
ไม่เป็นไรธรรมชาติ ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ อยู่ใกล้ถนนด้วยค่ะ ไข่ปลาค่ะ ไข่ปลาช่อนนะคะ ดูสิคะ ไข่ปลา ทำไมหน้าเหมือนสวยแท้ล่ะ
บอกว่าไม่สวย
สวยอยู่ สวยอยู่แปลว่า
ไม่สวย
อยากกินอะไรแซ่บๆค่ะวันนี้ก็เลย ออกมากินนะคะ ออกมาจากบ้านค่ะ มากินที่นี่เนาะ ก็ขี่รถมาประมาณสิบกิโลค่ะ กินไปเลย
ไม่
ไม่เป็นไร อันนี้ข้าวเหนียวดำค่ะ เคยกินไหมคะ ข้าวก่ำ อุ๊ยในกล้องสวยอ่ะ หรือแสงได้ก็ไม่รู้ สักห้านาทีแล้วกัน ให้ดูสักห้านาทีนะคะ แล้วก็จะกินต่อเนาะ ก็จะร้อนนิดนึงนะคะ มีมานะมากินค่ะ อยาก ชอบอะต้มยำเนี่ย ต้มยำใช่ไหม
อืม
ต้มยำไข่ปลาช่อนนะคะ
ร้อยห้า ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ได้เยอะอยู่เนาะ
ตอนแรกคิดว่าร้อยเดียว
รถ รถก็เยอะมากเลยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงรถนะคะ มันอยู่ติดถนนนะคะ เป็นร้านขึ้น ขึ้นชื่อของเขาเลยเนาะ ปกติคนจะเยอะกว่านี้เนาะ แต่ว่าก็โควิดนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีเยอะอยู่ค่ะ
ยังไม่ถึงเวลาพักเราพักผ่อน
มาจากบ้านนะคะ มีมานะมาก แดดก็ร้อน อร่อยจริงอะไรจริงค่ะ เออ ยังไม่ได้กินปลาช่อนเลย ปลาช่อน แดดเดียวเนาะ ปลาช่อนแดดเดียว ปากก็เริ่มโปแล้วค่ะ เริ่มบานแล้ว ปกติเป็นคนปากเล็ก <chuckles> เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ